บีสต์ม้องน้ำหรือว่าชันราเนี่ยเขาใส่ rune กันยังไง ก็เป็น monster อีกตัวนะครับที่ได้ buff แล้ว buff อีก buff จนเก่งโคตรๆเลย และตอนนี้เก่งแทบทุก content แล้วนะครับ ด้วย lead speed อ้อ 24%ไหนจะ skill 3 ที่สามารถ slow ฝั่งตรงข้ามและเร่งเกจให้เราได้ มี skill ปกป้องเพื่อน รวมไปถึง skill แรกเนี่ยสามารถต่อยลบ buff และ stun และแถมยังต่อยคริการันตีด้วยนะ ในส่วนของแนวทางการใส่ rune ครับผมนิยมใส่เป็น stun กับ will นะครับ แต่นี่ผมลองกับ rune ผนึกดูนะ ค่า status ที่เน้นเนี่ยก็เลือดเยอะๆไปเลยครับผมทำถึกๆ ในส่วนของ speed เนี่ยก็เรียงตาม combo ของเรา มีแม่นยำติดไว้สัก 3-40 ก็จะสวยนะครับ ตอนนี้ skill แรก ต่อย cri ชัวร์แล้วเนี่ยสามารถเล่น cri dam ได้นะ rune ที่ใส่จะประมาณนี้ฮะ ในส่วนของ Artifact เนี่ยฝั่งขวาก็อาจจะเพิ่มความแม่นยำที่ skill 3 หรือว่า skill 1 แล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยกันธาตุต่างๆ ก็จะช่วยให้ถึกมากขึ้นครับ